ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ <coughs> คันนี้เครื่อง K20 2.0 บ้านเรานะฮะ ล้อ 17 ท่อใบโปร 5,000 จูนน้ำมันโซฮอล์91 นะครับ <coughs> ก็ คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็โปร 5,000 มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ remap ใช้งานน้ำมันโซฮอล์91 นะครับ ก็ แก้ remap จากที่อื่นด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ ของเดิมคันเร่งมันพุ่งขับลำบาก น้องผู้หญิงก็ขับลำบากนะครับ ก็ ปรับให้ใหม่นะฮะ ลบไฟล์เก่าเขียนไฟล์ใหม่หมดเลยนะครับ คันเร่งนุ่มๆ smooth smooth ประคองคันเร่งง่ายรถติดไม่กระโชกกระชากนะครับ จัดให้ฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมเหมือนไม่ใช่ 60 เฟรมเลย จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Van ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเคมา ก็ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป 2.0 คันนี้มีแก๊สด้วย แต่ว่าไม่ได้จูนแก๊สนะฮะ น้ำมันโซฮอล์91นะ ความเร็วมองไม่เห็นว่ะ 80 90 100 110คันนี้มีอาการเกียร์ด้วยนะ ช่วงปลายเกียร์มืดหมดเลยนะครับ โอเค พีจูนนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นที่ทำแล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูน นะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน remap Honda นะฮะ แล้วก็ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ FD 2.0 Pro 5000 remap น้ำมันโซฮอล์91 นะครับ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะครับ FD มีเรื่องลิ้นเปิดไม่สุดก็จัดการให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ